สำหรับวันนี้ ก็จะของดจากเรื่องของอบายภูมิ เพราะถือว่าเรื่องของอบายภูมิตามที่เล่ามาแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่าเป็นการสมควร ที่ยังงดไม่ได้แล้วด้วยว่าเรื่องนั้นหลายเหล่านี้ถ้าจะนำมาเล่าสู่กันฟัง คิดว่าเวลา3 ปีมันก็ไม่จบ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังไปบ้างพอสมควรก็ถือว่าเป็นเพียงบุคคลตัวอย่างเท่านั้น คือบุคคลตัวอย่างที่ประกอบความเลวก็ได้รับผลความเป็นทุกข์ บุคคลที่ประกอบความดีรับผลความเป็นสุขแต่ส่วนที่แล้วมาเป็นเรื่องของความเลว ความจริงการประพฤติปฏิบัติในด้านความเลวนี่ย่อมมีผลในชาติปัจจุบัน มิใช่ว่าจะเป็นต้องรอรับผลชาติหน้าเสมอไป สมมติอย่างที่เราด่าเขาแทนที่เขาจะยิ้มรับเขาก็ด่าตอบเรา เราคิดประทุษร้ายเขาเขาก็คิดประทุษร้ายเรา เราอกตัญญูไม่รู้คุณคนความเดือดร้อนมันก็เกิดขึ้นกับเราคือไม่มีใครเขาอยากจะเลี้ยงเขาอยากจะคบหาสมาคม เนี่ยนี่เป็นตัวอย่าง ฉะนั้นกรรมของบุคคลที่สร้างความชั่วทำตัวให้ลงนรกแล้วก็ยังไม่พอ เมื่อเศษกรรมยังไม่หมดก็ต้องมาเกิดเป็นเปรต เปรตนี่นับเป็นลำดับได้12ระดับก็จะผ่านเปรตมาได้ก็ใช้เวลาเป็นนับเป็นร้อยกัป จากเปรตก็มาเป็นอสุรกายจากอสุรกายก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเป็นสัตว์เดรัจฉานจากสัตว์เล็กแล้วก็ควรเป็นสัตว์ใหญ่มาทีละน้อยละน้อยจนกว่าจะเป็นสัตว์ที่รับความเมตตาปราณีจากคน เมื่อมาเป็นสัตว์ประเภทนี้แล้วหลังจากนั้นชื่อว่าใช้กรรมที่เป็นอกุศลหนักพอสมควรพ้นไป ถ้ากรรมนั้นผลกรรมความชั่วยังไม่สิ้น เมื่อเกิดเป็นคนก็ยังเป็นคนดีไม่ได้ รายการหนึ่งอาจจะมีร่างกายทุพพลภาพไม่มีความสมบูรณ์ รายการที่สองมันสมองอาจจะเฉยชาไม่มีความเฉลียวฉลาด รายการที่สามฐานะไม่ดีตามสมควรหาเลี้ยงตัวไม่ค่อยจะพอกิน อย่างนี้เป็นต้น และรายการที่สี่ก็จะกลายเป็นคนที่มีความไม่สมบูรณ์แบบคือร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนี่จัดว่าเป็นอกุศลกรรม ขึ้นชื่อว่าอกุศลกรรมความชั่วที่เราทำไว้แล้วในอดีต ที่จะติดตัวมาในชาตินี้ที่เราจะมองเห็นได้ง่าย ก็คือหนึ่งคนที่ละเมิดปาณาติบาตเกิดในชาตินี้เป็นคนอายุสั้นพลันตาย หรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน รายการที่สองคนที่มีโทษอทินนาทาน คนประเภทนี้เกิดมาแล้วมีความยากจนเข็ญใจทรัพย์สินทั้งหลายที่หามาได้ก็ไม่พอกินไม่พอใช้ นอกจากนั้นมีทรัพย์เท่าไรก็มีความเสื่อมมีความเสียอยู่ตลอดเวลาจากไฟไหม้บ้านบ้าง น้ำท่วมทับพัดเอาทรัพย์สมบัติเสียหายบ้างลมพัดให้น้ำในบ้านพังบ้าง หรือว่าถูกโจรกรรมลักขโมยบ้างอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นผลมาจากเศษของอทินนาทาน และสำหรับเศษผลของกาเมสุมิจฉาจารคนประเภทนี้จะมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องมีบริวาร ก็เรียกว่าไม่อยู่ในวาทไม่อยู่ในคำสั่งสอนเป็นคนดื้อด้าน ทำความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่ตน ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเศษกรรมที่กล่าวมุสาวาท สมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวว่าคนประเภทนี้เกิดมาเป็นคน มีวาจาเป็นที่ไม่ชอบใจของบรรดาประชาชนผู้สดับได้รับฟัง พูดอะไรไม่มีใครเขาอยากเชื่อ สำหรับเศษกรรมที่เสพสุราและเมรัยเกิดมาในชาติใหม่เป็นคน ก็กลายเป็นคนสติสตังไม่สมบูรณ์เป็นโรคประสาทบ้างเป็นโรคบ้าบ้าง หรือไปที่เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนปัญญาอ่อนบ้างอย่างนี้เป็นต้น นี่จัดว่าเป็นหลักของกรรมใหญ่สำหรับหลักของกรรมย่อยยังมีมากไปกว่านั้น เป็นอันว่าขอว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านพึงทราบ ว่ากรรมที่เราทำแล้วเป็นอกุศล ไม่สามารถจะทำตนของบุคคลนั้นให้มีความสุขได้ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ ฉะนั้นขอทุกท่านจงละเว้นกรรมที่เป็นอกุศลคือความชั่วเสียให้หมด ปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตคืออย่างน้อยมีศีลบริสุทธิ์ มีการให้ทานเป็นปกติใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งใดควรไม่ควร สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าสิ่งนี้เป็นอกุศลคนไม่ควรทำเราก็เว้นสิ่งนั้น แล้วสิ่งใดที่เป็นกุศลควรปฏิบัติเพราะเป็นปัจจัยของความสุขเราทำสิ่งนั้นอย่างนี้จึงจะมีความสุข อีกรายการหนึ่งมีคนมักจะพูดกันเสมอ ว่าชาตินี้กรรมชั่วของเราไม่มีกรรมดีไม่ปรากฏ หมายความว่าการเกิดมาแล้ว เราไม่ทำความชั่วแต่แล้วเราก็ไม่ทำความดี อย่างนี้เราก็จะมีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า แต่ความจริงความคิดอย่างนี้เป็นของผิด ไม่ใช่ถูกแต่คนเราที่จะเกิดมาได้นี่เพราะอาศัยผลสองประการ คือหนึ่งมีศีลห้า หรือว่ามีกรรมบท10อย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วเราจึงเกิดเป็นคน ที่เราจะมีทรัพย์สินมากบ้างหรือน้อยบ้างก็ตามทีที่เรียกว่าพอจะมีจะกินได้ ก็เพราะอาศัยของทานความดีในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันในการก่อน จึงมีผลให้เราเป็นคนมีทรัพย์สมบัติ การที่เราจะมีปัญญารู้จักสิว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ชั่ว ก็เพราะอาศัยเราเคยอบรมธรรม แต่หากว่าผลอันนั้นส่งผลให้เรามามีความสุขในชาตินี้และเราไม่ทำต่อไป ก็จะมีสภาพเป็นว่าคนที่มีนามีไร่เคยทำผลได้แล้ว มีข้าวมีปลามีผลประโยชน์จากพืชไร่และพืชนา หลังจากนั้นเมื่อได้มาเราไม่ทำต่อกินของเก่าของเก่ามันหมดไปของใหม่ไม่ปรากฏมาเราก็จะกลายเป็นคนไร้ทรัพย์ ข้อนี้ก็มีปรากฏมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย คือเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในเวลานั้นปรากฏว่าองค์สมเด็จพระบรมครู ได้แสดงพระธรรมเทศนาเทศสอนบรรดาท่านพุทธบริษัท ในการวันหนึ่ง องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค พร้อมด้วยพระอานนท์ กำลังเดินไปบิณฑบาต สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงเห็นเด็กคนหนึ่ง มีร่างกายคล้ายปีศาจคลุกฝุ่น คำว่าปีศาจที่หมายความว่าร่างกายไม่สวยสดงดงามแถมคลุกฝุ่นอีกด้วย ช่วยให้ความไม่สวยมีมากขึ้น ในตอนนี้องค์สมเด็จพระญาณศรีทรงแย้มพระโอษฐ์ ตามธรรมดาพระพุทธเจ้านี่ไม่ทรงยิ้มไม่ทรงแย้มไม่ทรงหัวเราะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าถ้ายิ้มก็มีเรื่องสำคัญ ในขณะนั้นพระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอนุชาขององค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงได้เห็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ก็สงสัย จึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ในเรื่องอะไร สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอเห็นท่านอานันทเศรษฐีไหม เป็นวันนั้นว่าพระอานนท์มองไปก็ไม่เห็น ความจริงพระอานนท์รู้จักท่านอานันทเศรษฐีดี แต่ได้ว่าเวลานี้ท่านอานันทเศรษฐีตายไปเสียแล้ว งั้นพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วตรัสถามพระอานนท์ก็มองซ้ายมองขวาไม่เห็นอานันทเศรษฐี สมเด็จพระมหามุนีจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอเห็นเด็กคนที่มีรูปร่างคล้ายๆปีศาจคลุกฝุ่นไหม พระอานนท์ก็กราบทูลตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเห็นพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เด็กคนนั้นแหละคืออานันทเศรษฐีพระอานนท์ก็สงสัย และสมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์ อานันทเศรษฐีคนนี้เพราะอาศัยเคยบำเพ็ญบารมีคือการให้ทาน การรักษาศีลมาในกาลก่อน เธอเป็นผู้มีศีลเธอจึงเกิดมาเป็นคน และเพราะอาศัยการให้ทานกองการกุศลของเธอในการก่อนคือชาติก่อนบันดาลให้เธอมาเกิดเป็นลูกมหาเศรษฐี แต่ได้ว่าในชาตินี้เธอมีความรู้สึกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มีอยู่ เป็นของปู่ย่าตาปู่คือญาติผู้ใหญ่มีบิดามารดาและญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปเป็นต้นเป็นคนสั่งสมไว้ เธอก็มาคิดในใจว่าไอ้ทรัพย์สินของเรานิสัยที่เราจะแบ่งให้คนอื่นมันก็ไม่ใช่เหตุ เพราะว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้ช่วยกันสั่งสมขึ้นไว้ เธอจึงมาตั้งใจว่าความชั่วของเราไม่มีความดีก็คงปรากฏ นั่นคือเธอไม่ละเมิดในศีลทั้งห้าประการ เพราะว่าเธอเป็นมหาเศรษฐี ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องละเมิดศีล สำหรับศีลเธอไม่ได้สมาทานแต่ว่าเธอไม่ได้ละเมิด แต่ว่าเธอก็ถือว่าทรัพย์สินของตนมีอยู่ไม่ใช่คนอื่นที่จะมาข้องเกี่ยว แล้วตัวคนเดียวคือเราเท่านั้นเป็นผู้มีสิทธิ์ในการใช้สอยในทรัพย์ ฉะนั้นจึงเธอจึงไม่เคยให้ทานแม้แต่สัตว์เดรัจฉานคือเศษอาหารที่กินเหลือแล้วก็ไม่ยอมให้ทานแก่สัตว์ จะว่าแต่คน องค์สมเด็จพระทศพลตรัสต่อไป ว่าหลังจากนั้นเมื่อท่านอนันทเศรษฐีตายแล้ว อาศัยที่เธอไม่ละเมิดในศีลห้าแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติในศีล เพียงแต่เขาไม่ละเมิด แล้วก็ไม่มีการให้ทานการกุศลขึ้นชื่อความเมตตาของเศรษฐีคนนี้ที่จะสงเคราะห์แก่บุคคลใดย่อมไม่มีแก่เธอ เพราะอาศัยความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ หมายความความชั่วในการละเมิดศีลของเธอไม่มี แต่ความดีในการสมาทานศีลปฏิบัติในศีลไม่มี ความดีในการในกรุณาความสงสารคือสงเคราะห์บุคคลอื่นก็ไม่มี ฉะนั้นเมื่อเธอตายจากคนแล้วเธอไม่มีศีลเธอไม่เคยให้ทาน เธอจะไปเกิดเป็นเทวดาก็ไม่ได้ เพราะคนที่จะไปเกิดเป็นเทวดาต้องมีศีลมีทาน หรือถ้าจะไปเกิดในท้องของคนที่มีทรัพย์สินก็ไปเกิดไม่ได้ เพราะคนที่มีทรัพย์สินจะมากหรือน้อยก็ตามเขาต้องเคยมีศีลเคยมีทานมาก่อนเด็กจึงจะไปเกิดได้ เพราะการเกิดของเด็กจะต้องมีภาวะเสมอกันคล้ายคลึงกันกับบิดามารดา คือมีศรัทธาเสมอกันมีจาคะการบริจาคทานเสมอกันมีศีลเสมอกันมีปัญญาเสมอกัน จึงจะไปเกิดร่วมในท้องในเด็กคนนั้นได้ นี่อาศัยอานันทเศรษฐีความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ จึงจำเป็นต้องไปเกิดในครรภ์ของคนขอทาน ในเมื่อเธอเข้าไปปฏิสนธิในครรภ์ของคนขอทาน วันรุ่งขึ้นจากนั้นคณะบุคคลผู้ขอทานมีมากเขาตั้งกันเป็นสมาคม คำว่าสมาคมนี่แปลว่าไปร่วมกัน ได้อยู่ร่วมกันทำงานร่วมกัน วันนั้นสมาคมขอทานไปขอที่ไหนไม่มีใครเขาให้ เมื่อตอนเย็นหัวหน้าสมาคมหรือท่านประธานขอทาน ก็มาคิดในใจว่าคนกาลกิณีคนจะเกิดขึ้นแล้วในคณะของเรา จึงได้แบ่งบุคคลออกไปสองส่วน ส่วนใดที่มารดาของท่านอานันทเศรษฐีที่อยู่ในท้อง ไปด้วยส่วนนั้นไม่มีโอกาสจะได้รับทาน ในที่สุดหัวหน้าขอทานก็จัดออกเป็นรายบุคคลแยกกันไปหากิน คนอื่นได้กินหมดแม่ของท่านอานันทเศรษฐีที่ท่านยังอยู่ในท้องไม่มีทางได้กิน ท่านประธานขอทานหรือว่านายกขอทาน นายกเขาแปลว่าผู้นำ จึงทราบว่าคนกาลกิณีมาเกิดในท้องของหญิงคนนี้ว่าตามปกติเธอขอทานได้เสมอ จึงได้สั่งเธอบอกไม่ต้องไปหากินคนอื่นหามาแล้วมาแบ่งให้กินเพราะเขาถือว่าไม่ใช่โทษของเธอมันเป็นโทษของเด็กในท้อง อย่างนั้นเมื่อเด็กนี้คลอดมาแล้วถ้าวันไหนมารดาไปขอทานเอาลูกไปด้วยวันนั้นไม่ได้กิน นี่มันเป็นอานิสงส์ของบุคคลที่ไม่เคยให้ทาน ต่อมาเมื่อโตขึ้นพอเดินได้แข็งแรงมารดาก็บอกว่าเจ้าจงไปตามทางของท่าน เจ้าจงไปตามทางของเจ้าเอากระเบื้องแตกใส่มือให้บอกว่าเจ้าไปหากินเองแม่เลี้ยงเจ้าไม่ได้ เด็กน้อยคนนั้นก็กระเซาะกระเซิงไป ไม่รู้จะไปทางไหนอาศัยที่ตายจากคนเกิดเป็นคน ก็เหมือนกับคนที่หลับแล้วตื่นขึ้นมาใหม่ก็ยังจำได้ทุกอย่างว่าเราเคยเป็นมหาเศรษฐี บ้านของเราอยู่ตำบลนั้นตำบลนี้ก็เดินตรงไปที่บ้าน กำลังจะเข้าประตูบ้านนายประตูก็ไม่ยอมให้เข้า พอดีพบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระอานนท์มาบิณฑบาตพอดี เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสเล่าเรื่องนี้แก่พระอานนท์ทราบจึงมีพระบัญชาให้พระอานนท์บอกอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอจงเรียกท่านมหาเศรษฐีบุตรลงมา พระอานนท์ก็บอกให้บอกกับนายประตูว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะพบท่านมหาเศรษฐีความจริงบุตรชายของอานันทเศรษฐีนั่นเอง เมื่อท่านมหาเศรษฐีใหม่ลงมาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงกล่าวว่าเศรษฐีดูก่อนท่านมหาเศรษฐี เด็กคนนี้เป็นบิดาของเธอมีนามว่าอานันทเศรษฐี ท่านเศรษฐีนั่นขอโทษเถอะ ถ้าว่าเป็นคนธรรมดาท่านอาจจะคิดว่าพระพุทธเจ้านี่คงจะไม่สมบูรณ์ในด้านสมองและจิตใจ เพราะท่านรู้ว่าพ่อของท่านตายไปแล้วประมาณ 3-4 ปี ทำไมเวลานี้องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงจะบอกว่าเด็กคนนี้เป็นพ่อของท่าน นี่ถ้าเป็นเราเป็นท่านก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกัน เมื่อองค์สมเด็จพระภควันทรงทราบ ความรู้สึกของท่านมหาเศรษฐีใหม่ จึงได้กล่าวกับเด็กคนนั้นว่าเธอชื่อว่าอะไร เด็กคนนั้นก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามีนามว่าอนันทเศรษฐีพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ถามลูกชายบอกว่าลูกชายเขาว่าจะได้ยินไหมเขาบอกว่าได้ยินแต่เขาไม่เชื่อ แล้วข้าพระพุทธเจ้าจะเชื่อไม่ได้เพราะว่าพ่อข้าของข้าพระพุทธเจ้าตายไป 3-4 ปีแล้ว ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสกับเด็กว่าท่านอานันทเศรษฐี ทรัพย์ส่วนใด ที่ท่านฝังไว้แต่ว่าลูกชายคนนี้ของท่านยังไม่รู้นะมีบ้างไหม เด็กคนนั้นก็กล่าวว่ามีพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าถ้าอย่างนั้น ท่านจงชี้ขุมทรัพย์ที่ท่านฝังไว้แต่ว่าลูกชายยังไม่รู้ให้แก่ลูกชายได้ทราบ ถ้าอานันทเศรษฐีเล็กคือเด็กรูปร่างเหมือนวิสาคลุกฝุ่น จึงได้เรียกลูกชายให้ตามมานายนั่นก็ตามไป ชี้ลงไปว่าตรงนี้พ่อฝังตุ่มทองไว้ เขาก็ใช้คนใช้ให้ขุดเมื่อขุดเข้ามาได้แล้วก็ปรากฏว่ามีทองจริงๆแล้วก็นำไปจุดหนึ่งว่านี่พ่อฝังเงินไว้เงินแท่ง เขาขุดลงไปก็พบ ว่าตรงนี้พ่อฝังแก้วแหวนเงินทองเมื่อแก้วแหวนหมายความเพชรนิลจินดาไว้ของมีค่ามาก เขาขุดลงไปก็พบ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระนารายณ์จึงกล่าวว่าโพปุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญ เด็กคนนี้ต้องเป็นบิดาของเธอจริงเขาก็ยอมรับ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสว่าเพราะว่าอานันทเศรษฐี สมัยที่มีชีวิตอยู่ความชั่วของเธอไม่มีคือไม่ได้ละเมิดศีลห้าแต่ก็ไม่ได้รักษาศีลห้า ความดีไม่ปรากฏคือไม่มีการให้ทานสมาทานศีล เธอจึงต้องเกิดเป็นคนมีความยากจนขนาดนี้ ถ้าอะไรก็ดีในฐานะที่เด็กคนนี้อดีตเป็นบิดาของท่าน ขอท่านจงรับเลี้ยงเอาไว้เพื่อเป็นการสนองคุณ เป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐีใหม่ก็จะต้องเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเพราะเหตุผลมันตรง ก็เลยรับเลี้ยงเอาไว้ นั่นดีแต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรพบเข้าไม่เช่นนั้นเด็กคนนั้นก็ไม่มีโอกาสจะเข้าบ้านได้ นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย การที่คนเราเกิดมาแล้วจะคิดว่าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ ขึ้นชื่อว่าเราไม่ทำลายศีลห้าแต่เราก็ไม่เคยสมาทานศีลห้า เราไม่เคยให้ทานกองการกุศลแต่เราไม่ลักไม่ขโมยของของใคร ไม่เบียดเบียนทรัพย์สินของใครจะเข้าใจว่าเป็นความดี ผลที่จะพึงได้ก็อย่างตัวอย่างท่านอนันทเศรษฐีเป็นเหตุ ฉะนั้นขอบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ อันนี้เป็นบุพกรรมด้านมนุษย์ หรือบุพกรรมด้านมนุษย์ ที่จะชี้แจงให้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้ทราบ ว่าการที่เราเกิดมาได้เป็นคนเพราะผลของศีลหรือว่าผลของกรรมบท10ถ้าเรามีทรัพย์สินอยู่บ้างก็เพราะผลของทาน เรามีปัญญาก็เพราะอาศัยใจอบรมในด้านคุณธรรมความดีมา แต่เกิดมาในชาตินี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า จงสร้างความดีต่อไป อย่ายับยั้งความดีนั้น ถ้ายับยั้งความดีนั้นเสร็จแล้วก็จะเหมือนกับว่าคนที่ทำเงินเดือนได้1 เดือน ได้รับเงินเดือนมาแล้วเราไม่ทำต่อไปเดือนใหม่เราก็ไม่มีโอกาสจะมีทรัพย์สินจะกิน หรือว่าคนปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเมื่อได้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นมาแล้วก็หยุดทำกินของเก่าหมดไปของใหม่ไม่มีมันก็ต้องอดอย่างอนันทเศรษฐี ฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระมหามุนี ที่บรรดาท่านทั้งหลายวันนี้ตั้งใจมาสมาทานอุโบสถศีล ตั้งใจถวายทานแด่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ตั้งใจสดับรับรสพุทธพจน์เทศนา และก็ตั้งใจสมาทานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ขอท่านทั้งหลายจงภูมิใจในความดีของท่าน จงละเว้นกรรมที่อนันทเศรษฐีทำไว้อย่าทำอย่างนั้น อาการอนันทเศรษฐีนี่ท่านกล่าวว่าสว่างมาแล้วก็มืดไป คือมาด้วยอำนาจของความดีแต่ไปด้วยอำนาจของความชั่วตัวจึงมีทุกข์ แต่ที่สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าชาติก่อนเคยสร้างความดีมาแล้ว ก็สร้างความดีต่อความดีก็จะส่งเสริมให้ทั้งหลายได้รับท่านทั้งหลายได้รับความสุข ซึ่งท่านทั้งหลายจะได้สดับในวันต่อไปว่าคนที่ทำความดีมาแล้วแล้วก็ทำความดีต่อไปมีผลเป็นประการใด สำหรับวันนี้เวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานก็หมดแล้ว ก็จะต้องขอยุติก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ประกอบความดีทุกท่านสวัสดี